สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ เอฟ อาร์ กับอาวุธ Burst ของผู้พันลีโอนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูรายละเอียดตัวละครก่อนนะครับ สำหรับรายละเอียดตัวละคร ตัวลีโอเนี่ยไม่มีชุดคอสนะครับ เราก็มาดูกันที่เกาะลูฟิเนียเลยนะฮะ สำหรับเกาะลูฟิเนียหรือว่าเกาะฟ้าเนี่ยเป็นเกาะที่ให้ค่ากับตัวเองเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครที่ limit break อาวุธ เอฟ อาร์ กับอาวุธ burst เขียวแล้ว ผมก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ limit break แค่อาวุธ เอฟ อาร์ เนี่ย อันนี้ก็ตัดสินใจกันได้เลยนะครับ ว่าจะทำเกราะฟ้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าความสามารถหลักๆของผู้พันเนี่ยจะอยู่ที่ buff burst นะครับในการโจมตีเสริมให้เพื่อนนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีของผู้พันนะครับ ทุก skill เป็น damage กายภาพระยะใกล้หมดเลยนะครับ แล้วก็ skill สองนะครับเป็น skill เดียวที่มีการโจมตีหมู่นะครับ นอกนั้นจะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวหมดเลยนะครับ ต่อมามาดู sphere แนะนำนะครับสำหรับ sphere ก็จะมีลูก A สอง ลูกและลูก C หนึ่ง ลูกนะครับ สำหรับลูก A ก็จะมีแนะนำสองลูกนะครับ ก็คือลูกแรกเนี่ยจะเป็น Shadow นะครับ สำหรับ Shadow ก็คือโจมตี ติด Critical Hit นะครับ แล้วก็เป็นการโจมตีแบบเป้าเดี่ยวเนี่ยจะได้ค่า Attack สิบเปอร์เซ็นต์ หก turn นะครับ แล้วก็ลูกที่สองจะเป็นลูกของทีฟานะครับ ก็โจมตีเป้าเดี่ยวเหมือนกัน แล้วก็อ่าขอไปฮะของทีฟาเนี่ยโจมตีติด Critical Hit นะครับ จะได้ค่า Attack อ่าสิบ turn สิบเปอร์เซ็นต์ หก turn นะครับ ส่วนที่เหลือ ก็เลือกใส่ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ แต่ว่าแนะนำเป็น ให้เพิ่มค่า Attack เป็นหลักนะครับ ส่วนลูก C นะครับก็มีแนะนำอยู่ สอง ลูกนะครับ ลูกแรกก็คือมาเรียนะครับที่ เมื่อเราเด้งเลือดนะครับ จะทำให้เราเพิ่มค่า Int Brave กับเพิ่มค่า Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับ เรียกได้ว่าลูก C เนี่ยยังไงก็แสดงผลตลอดเกมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าความสามารถของ Leo เนี่ยมี เอช พี Regen นะครับ ส่วนลูกที่สองที่แนะนำเนี่ยจะเป็นการเน็ตนะครับ เพราะว่าของการเน็ตเนี่ยเงื่อนไขก็คือเมื่อเราเด้งเลือดเราจะได้ค่า Attack สิบเปอร์เซ็นต์ หก turn นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มี สอง ลูกนี้เนี่ยก็เลือกใส่ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ยผมก็แนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับ เพราะว่า Boost เนี่ยเราได้ค่า Int Brave Max Brave ค่า Attack และค่า Def นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใส่ สาม อันเราจะได้ค่าทั้งหมดนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ เอฟ อาร์ Level นะครับ ถ้าเกิดใครที่ Limit Break อาวุธ เอฟ อาร์ เต็มแล้วนะครับ หรือ Limit Break อาวุธ เอฟ อาร์ พร้อมกับอาวุธ Burst เขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อัพ อัพ Passive อ่า เอฟ อาร์ Echo เรียบร้อยแล้ว ผมก็แนะนำให้อัพที่เลเวล สามสิบ เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ทำทั้งสองอย่าง อาจจะอัพก็ได้ อัพแค่เลเวล สิบ หรือว่าไม่อัพก็ได้นะครับ อยู่ที่แต้มอัพตัวละครของเพื่อนๆเลยนะครับ ว่ามีเยอะหรือว่ามีน้อยนะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง สิบ ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียดสกิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ debuff ประจำตัวของผู้พันกันก่อนนะครับ สำหรับ debuff ประจำตัวของผู้พันเนี่ยจะเป็น debuff P อันนี้นะครับ ซึ่งความสามารถเนี่ยอย่างแรกนะครับ จะเพิ่มค่า Brave Damage ที่ได้รับจากฝั่งเรานะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความสามารถที่สองเนี่ยจะไป combo กับพวกสกิลต่างๆของผู้พันลีโอนะครับ แล้วก็ debuff อันนี้นะครับ สามารถแปะได้แค่ monster ตัวเดียวนะครับถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยเราแปะ monster A ไปนะครับ มันก็จะอยู่ที่ monster A พอเราเปลี่ยนเป้าเป็น monster B นะครับ อ่า debuff ของ monster A เนี่ยจะโดนยกเลิกนะครับ และไปแปะใหม่ที่ D อ่า monster B ทันทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นของ debuff นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสกิลเลยนะครับ ก็เริ่มกันที่สกิลหนึ่งนะครับ สำหรับสกิลหนึ่งอย่างแรกเลยนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave สามฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด หก ครั้ง สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการแปะ debuff P ใส่เป้าหมาย หก turn นะครับ แล้วก็ตัว ลีโอเองจะได้รับ buff L นะครับจำนวน หก turn สำหรับสกิลหนึ่งมีเร่ง turn นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ buff L กันก่อนนะครับ สำหรับความสามารถของ buff L อย่างแรกนะครับ ในส่วนที่ให้กับตัว ลีโอเองนะครับ จะเพิ่มค่า Attack และเพิ่มค่า Max Brave นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ มีผลของ เอช พี Regen นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยค่า เอช พี ที่เด้งเนี่ยก็คิดจาก Max เอช พี ของตัวละครตัวนั้นนะครับ สำหรับความสามารถ เอช พี Regen เนี่ยให้กับทุกคนในปาร์ตี้เลยนะครับ สำหรับสกิลสอง จะทำการตี Brave สองฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักนะครับจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นจะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับ โดยคิดจาก เอช พี Damage ที่ทำได้ แล้วก็เป้าหมายเนี่ยจะโดนดัน turn หนึ่ง turn นะครับ ถ้าเกิดเราโจมตี monster ที่มี debuff ประจำตัวของผู้พันอยู่นะครับ จะเพิ่มการดัน turn เข้าไปอีกหนึ่ง turn กลายเป็นสอง turn นะครับ แล้วก็ skill สองเนี่ยมีเร่ง turn นะครับ ต่อมาเรามาดู skill หกสิบห้า กันนะครับ สำหรับ skill หกสิบห้า นะครับ ก็มีผลให้กับปาร์ตี้ฝั่งเราทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ จะทำการแปะ debuff P นะครับ ให้กับเป้าหมายที่เราเลือกนะครับจำนวน หก turn ส่วนค่าที่ได้นะครับ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Max Brave นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม เพิ่มค่า Overflow สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาที่ skill แอล ดี กันก่อนนะครับ สำหรับ skill แอล ดี จะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave สอง hit นะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด เจ็ด ครั้ง สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุด ส่วน monster นะครับ ที่เป็นตัวเป้าหมายเนี่ยจะโดน debuff P นะครับจำนวน หก turn ส่วนตัวผู้พันลีโอเองจะได้รับ buff F นะครับจำนวน เก้า turn พร้อมกับดัน turn เป้าหมายนะครับจำนวน สอง turn นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ debuff อ่าขอไปฮะ buff จาก skill แอล ดี ก่อนนะครับสำหรับความสามารถของ buff จาก skill แอล ดี นะครับก็ให้ผลกับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม เพิ่มค่า Overflow นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดเราโจมตี Single Target นะครับ หรือว่าเป้าหมายเดี่ยว เราจะได้ค่า Attack และค่า เอช พี Damage ค่า Overflow เพิ่มขึ้นอีกอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมแล้วจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับ มี Mini เอช พี Damage นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่เราทำได้นะครับ โดยคิดจาก อ่า เอช พี Damage เอช พี Damage Limit สูงสุดของตัวละครตัวนั้นนะครับ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสกิล อี เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเกิดเราโจมตี monster ที่มี debuff ประจำตัวอยู่จะเป็นเวอร์ชันบวกแบบนี้นะครับ อย่างแรกนะครับจะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวน หก ฮิตนะครับ ขอไปฮะ ตี Brave หมู่จำนวน สาม ฮิต แล้วก็ตีเลือดหมู่นะครับ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด หก ครั้ง สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้ว ตัวผู้พันจะได้รับ buff G นะครับจำนวน หก turn พร้อมกับใช้สกิลฟรีใน turn ถัดไปนะครับ นี่นะฮะใช้สกิลฟรีใน turn ถัดไปนะครับ ก่อนที่เราจะดูสกิล เอฟ อาร์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู buff จากสกิล อี เอ็กซ์ ก่อนนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกนะครับอ่ะสำหรับ buff จากสกิล อี เอ็กซ์ นะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม มีความสามารถในการขโมย Brave นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สี่นะครับ เด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ หลังจากที่ตัว Leo เนี่ยตีเลือดนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Max Brave ให้กับปาร์ตี้ฝั่งเราทุกคนนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสกิล เอฟ อาร์ นะครับ จะทำการตี Brave ห้า ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ หลังจากนั้น monster ที่เราโจมตีเนี่ย จะโดน debuff ประจำตัวนะครับจำนวน หก turn พร้อมกับดัน turn monster ตัวนั้นนะครับ ไปข้างหลังอีก สาม turn นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ เอฟ อาร์ กันต่อเลยนะครับสำหรับความสามารถของ เอฟ อาร์ นะครับ ก็เริ่มกันที่ เอฟ อาร์ Mode หรือว่า เอฟ อาร์ Effect ก่อนนะครับ สำหรับ เอฟ อาร์ Mode เอฟ อาร์ Effect เนี่ย ไม่มีความสามารถใดๆนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี Bonus นะครับ ก็มีทั้งหมด สอง เงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่ง โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขที่สองนะครับ โจมตี monster ที่มี debuff P บนหัวนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้อัพสกิล เอฟ อาร์ Echo เนี่ย จะได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอัพ Echo เรียบร้อยแล้ว เราจะได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดู buff burst กันต่อเลยนะครับ สำหรับความสามารถของ buff burst นะครับ ก็มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Brave Damage Limit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุธ burst ธรรมดา และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุธ burst ที่เจาะสองรูขึ้นไป อย่างที่สามนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage Limit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุธ burst ธรรมดา และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุธ burst ที่เจาะสองรูขึ้นไปนะครับ อย่างที่สี่นะครับ เปิดใช้งานการโจมตีเสริมนะครับ ซึ่งจะต้องไป combo กับ อ่า debuff P นะครับ ถ้าเกิดเราไปโจมตี monster ที่ไม่มี debuff P เนี่ย ตัวผู้พันลีโอจะไม่ออกไปโจมตีเสริมให้เพื่อนนะครับ สำหรับการโจมตีเสริมเนี่ยจะเหมือนน็อกติสนะครับ ก็คือตี Brave เป้าเดี่ยว แล้วก็ตีเลือดเป้าเดี่ยว สี่ ครั้งนะครับ แค่นั้นเลย เดี๋ยวให้รีนัวโจมตีให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่า ตัวรีโอเนี่ยมาโจมตีเสริมให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ skill อันนี้ของน้องรีนัวเนี่ยจะเป็นอ่า damage damage เวทนะครับ แต่ว่าเราสามารถใช้ combo กับตัว อ่าของรีโอได้นะครับ นี่นะฮะ เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นเต็มเต็มสองเงื่อนไขเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู skill อี เอ็กซ์ กันนะครับ เห็นไหมครับว่าถึงแม้ว่า skill อี เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นอ่าเป้าหมู่นะครับ แต่ว่า monster เนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวก็จะได้เงื่อนไขที่หนึ่งไปโดยปริยายนะครับ นี่นะฮะ สอง hit group นะฮะ แต่ว่า monster ที่มีเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวก็นับเป็นอ่าโจมตีเป้าเดี่ยวเหมือนกันนะครับ สำหรับรายละเอียด skill ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ Call Ability กันนะครับ ก็เริ่มกันที่คอเงินเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคอเงินไม่มี Special Effect นะครับ จะออกมาโจมตีและทำการแปะ debuff ประจำตัวใส่เป้าหมายจำนวน หก turn นะครับ สำหรับคอทองนะครับ จะมี Special Effect ทั้งหมด สาม turn นะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยให้กับปาร์ตี้ฝั่งเราทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับจะทำการแปะ debuff ประจำตัวใส่เป้าหมายนะครับจำนวน หก turn อย่างที่สองจะทำการดัน turn เป้าหมายนะครับไปข้างหลังจำนวน สอง turn นะครับ แล้วก็ความสามารถอย่างที่สามนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดโจมตีเป้าเดี่ยวจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่สี่ เพิ่มค่า Overflow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ห้า เพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดโจมตีเป้าเดี่ยวจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ มีความสามารถในการเพิ่ม Mini เอช พี Damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ ซึ่งตัวเลข Mini เอช พี Damage เนี่ยจะอยู่ด้านล่างของ อ่า ตัวเลข เอช พี Damage ตรงนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดของ Call Ability ก็มีเท่านี้นะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ สำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ turn แรกของ Leo เนี่ยแนะนำให้กดสกิล แอล ดี ก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มเกมมาเนี่ยตัวผู้พัน Leo จะไม่มี buff ของสกิล แอล ดี นะครับ หลังจากที่เรากดสกิล แอล ดี ไปแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องอ่าระวังก็คือเรื่องการต่อ buff ทั้ง สาม อันนะครับก็จะมี buff จากสกิลหนึ่งนะครับ หนึ่งอัน แล้วก็ buff จากสกิล อี เอ็กซ์ นะครับ อีกหนึ่งอันนะครับ ส่วนเวลาต้องการดัน turn เนี่ย ก็จะมีสกิลสองนะครับ หนึ่งสกิลนะครับ แล้วก็สกิล แอล ดี แล้วก็สกิล เอฟ อาร์ นะครับ ส่วนสกิลหกสิบห้าเนี่ย ก็เอาไว้เปลี่ยน อ่า เปลี่ยนเป้าหมายที่เราต้องการจะแปะ debuff นะครับ ประมาณนั้น นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ สำหรับการเล่น Leo มันค่อนข้างจะง่ายนะครับ ไม่ยากนะครับ สำหรับคนที่จะเปิด burst ใหญ่ของตัว Leo เองนะครับ หลังจากที่เราเนี่ย setting เอฟ อาร์ setting buff burst แล้วนะครับ แล้วเรากด burst ใหญ่แล้ว ทีนี้เรามาดู การกดสกิล ใน burst ใหญ่นะครับ ซึ่งจากที่ผมลองคำนวณแล้วนะครับ อ่า อันนี้เป็นวิธีการกดสกิลใน burst ใหญ่ของผมนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆท่านอื่นอาจจะมีการกดสกิล แบบอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ มันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า turn แรกเราจะกดอะไรกัน มาเรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับ turn แรกเนี่ยผมจะกดสกิลหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ turn ที่สองผมจะกดสกิล แอล ดี turn ที่ สาม ผมจะกดสกิล อี เอ็กซ์ และ turn ที่ สี่ กับ turn ที่ ห้า นะครับ ผมจะกดสกิล สอง เพราะว่าหลังจากที่เรากด อี เอ็กซ์ แล้วเนี่ย เราจะใช้สกิลฟรีนะครับ แล้วก็สกิล สอง เนี่ยเป็นสกิลที่มีรอบการตีเลือดสูงที่สุดนะครับ ส่วนสกิลสุดท้ายใน turn ที่ หก นะครับ แน่นอนครับว่าต้องเป็นสกิล เอฟ อาร์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการกดสกิลใน burst ใหญ่ของผมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถปรับใช้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ สำหรับแบบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบให้ลีโอเนี่ยมาโจมตีเสริมให้นะครับ หลังจากที่เรา setting ค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ให้ตัวที่จะเปิด burst ใหญ่เนี่ยทำการเปิด burst ใหญ่แบบในคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ตัวผู้พันลีโอเนี่ยทำการโจมตีเสริมแบบในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับตัวผู้พันลีโอเนี่ยในความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ก็จะเหมาะมากกับด่านที่บอสเนี่ยมาตัวเดียวนะครับ ถ้าเกิดบอสเนี่ยมามากกว่าหนึ่งตัวเราอาจจะไปใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ก็เล่นได้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆของตัวผู้พันลีโอก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวผู้พันลีโออาวุธ เอฟ อาร์ และอาวุธ burst ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ